အလဟေဒုပုဒ္ဓဝေထိတေတ္ကိုပါလကွာယတကဆောတိထပါကောဒီကိုကွာဒုပုဒ္ဓဝေတိတဏျာယိဟိနေတကဆောလေဂျံဝတာအဝေ page သခါအမီလေဂျံဝတာကအဝေကိုယ်လောဘဒါတကဆောဒိုဒီနေသို့ page လောက်ကဒီအမီဝဒအီအီစအာဆီယံ news မေလေ อ่าแม่สอนมีเดียอะเพจเมลีอวยกวยหลอขุเบด้าตากะสอนทะคาขออีหลอฮูฮูปอปอเน้ออ๋อจังหวัดตากอะตากะสอนนี่ดออวยกวยหลอวะดาพระปกิณณรีหลอกะใครขอดีไปชินว่าพานาเสิงต่อกันนี้มือเคยหลอคีนารีอัลมานีลุยชิ เราพูดโลเวรากบ้าเวราเพตนารีดคาคอมยอมกบ้าเว,วเพมเมื่นเรแต่นารีอับนิลุยชีก,ปก,กบปกกปานี่หรอถ้ากส่ซนี้เอาเวกุยเว,วดาคู่ต่อเิเวดาทหารเมียนมาบุกหนะักหวังยึดเส้นทางถนนสายเอเชียคืนเอาเวเนตากาโซคู่ต่อเิเวดาเริประโยชน์ตื้ดที่รพานี้ครูเวดาดือยากเนาะเฮทเทเวดาอามาดิโอเดอกัมมานีกุยเว,วดาเอเชียเคลมมืออีนนี่หรอ เออดิตันเดปติญ่าโซลาเอเชียเกลมูฟาตโตเนี่ยคือปัวมาเนคราเวโกอูตานีลีนออะโคติตาโดนีเดปอยอร์สึนติธาตนาเกคือเกลเซิร์กเวดาเกลอบูบูนอลอสซอดาตาโกเวดาออนเซยาอัสติคลูเนมาเวเกลอบูบูปาซานารามาดาตรีบาอะโคตานอนออเวอีปอยอร์สึฮูเกกเดอตับโล เราอปตตูเลอะอเวอ่าอยู่อตาตะซอลุโอ้เลอะเมสฮอกเราอุลตาตะกะปาบ้าพวกเราไว้ดาเราก็นี่ดูตาดูเกราตาเอ่อเจ็บเปรียบเจ็บเปรียบเนี่ยทอปูละตะบัวญาเวพูละไว้ดาว่าพวกกุไม่ไม่เจ็บเปรียบเจ็บเปรียบนี้ปัฒนาฮูละอะตูเวติบ้าพวกเราโปรไว้นะบาตั้งซอนี้อเวกวยเวดาดีอีเทวดาเกราตานี่จะมีแพทเทิร์นใหญ่บัลมหาตนี่ดีเทวดาแพมหาตนี่ที่ขุย เออคิโรคิชิเยกบ้าเวด้าแผเมือเคอหอยหลอนวินารีอัสเธอตอนนี้ปะปยอตื่อน,นอริเยชิเยจีชมกัก,กับเมกโเวดามางงานงานนี่หรอกอสัสเวซิฟ้าเดนินะซูเวดาอาสัสริบาอ,าอา่าหนึ่งรอกค่าเวดากาละอัโดาอ,อ,ด,าาอกกดิตผ้าเลอตาโลโกเวดาาตะยากงเลอโกกะรีหอกันโยโกตะกัะปานี่หรอ อืมเตยาโกอ,อวยกวยวยราชจารย์นี่บ่หนอปลัดท่อตองนี่ดิดิชมตะกัลละหุเกเพเพเพวกกูพวกวน,พนี้นี่ดิดิชมตกมกปปกรระกะเมลกะญอติปาพูโคบราติทะพานี้นอรอเนาะคอมมิวนิตี้เด้อตามมางานงา1หลอหนนกฆ่าไว้ดาโคบราสืเพเพ่อปาพูติทะพาเพงซวเตยาโกเนาะโกก็กรายถ้าเปินปนี่อ๋อ เวีาตากเกทเขาตากล้อนี่เด้ออู้หูลูโลเวด้าตักดอกไม่ไม่เลยอยู่สุวอลคอนี่โกเวด้าบ้านริมเมรีหมู่ที่สองตำบลท่าใส่ลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโจโจล่าต่ดอกโกเชอร์รอเขามีอัตยาโงอัตลาลดอกโกเชลีนี่โจโจล่าเวด้าตากคิชิคุยกิโลเตเววิบลอดีตากะซอนนี่เด้อกุยเวดาเพตาคาลอโลาเสกโตคันนี้ไปยอดซื้อกันเลยละอากาศจะโตกันดอโยโกเวด้าพันรอยเก้าสิบเจ็ด เนาตานขเทนรดิชมุตาลากาตตัลรอเอาเวค่าจูโลเวดากลูผ่าดูหนอเหลือตาเกเทอา์ตาลอสซิกอนนี่หรออัติเวตติพานี่คู่กีนมาเพียร์ตามางานงานหนึ่งหรอคาเวดากันยอดส่ปาพว่มคานีเนาไปยออัติเวโกเวด้าพันร้อตเก้าสิบเจ็ดากครจากนาคีคาอจวเวด้ากรูผ่านดูเหลือต่ดุเกทอาตาลอสซิก่นนี่หรอ กุยบรอรดีกุยเวดาถ้าหานมิน่าพลรอบว55ได้พยายามนำกำลังบุกโจมตีกองกำลังฝ่ายต่อต้านจำนวน3ามครั้งแต่ยังไม่สามารถผลักดันหรือเข้ายึดที่หมายได้เตเวตามมาง,งางาอัสุูอีเนสุเวดาอัสุรีบาตะพูนหนึ่งลอกคาเวดากับยอสุปาพูตท,ที่จะพานนี้เคลลเฟอร,ร,รอกลเดเวดา หนอตู้ขูดตบลอดนึงหลอเปิดวิทยาถึงๆๆๆๆๆๆตะนี่บ่าฤกดาแกคีฤกดาแกคีนี่ไม่จีเปยปณีเลยเตะป่ะบ่าถ้าโทโทกันตบลอดหอตะเปลี่ยนวิทยาจริงใจนี่นี่เสิบลอเสิบลอนี้ตากระซอเทวดาเลมาเวดาตนนี่บ่าอืมเฮทกฤเวดากันยออตาลอเพเตยากงนี่ตะนี่บ่าเทเวอคนตะตาลอนี้เทวดาตะล้อเวนี่ยกเวดา ทั้งนี้บริเวณพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกกองกำลังกลุ่มต่อต้านนำกำลังเข้าโจมตีและสามารถควบคุมพื้นที่ได้ตั้งแต่11มีนาคม8เอวิดอวีาท่านรอจะต่ออีกตยาเกาอย่างี้ก็ย้อซื้อป่าพวมมานิเวก็ก็เลอหรอมือมานิเวาเพลลาทอดชิดตสะซอเพลอปูกุยนี่หรอเดวิเนาะเอ่อมานิเวาเพลนี่วีบลอน,นี นอชโชวเรได้สาเพนี้เอาคัตาตอนนี้แต่เวดาเซิร์ฟตอนนั้นนี่คือกีขี้คอขี้ก็ป่าเลยนี่นาโชวเราได้สูีมากวาเราไวด้สาอเมกขี้กปานี่รอเอออาเวนี่ตก่กซสนี่กวยวุยไวดาจ,ดจัดนี่วิรลอนี้ก,กุยกรโดเวดาซุเมญาแต่ไม่้งนี้ก่อนหน้านี้ในเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสนาทีท่าหานินมาใช้อากาศยานแบบ y ว k 1อ0นึ่ง จำนวนหนึ่งลำทิ้งระเบิดจำนวนสองลูกเทวดาเพสอปูกุยอาคอมยอนี่เดอกกร์ทากรัสตาเพมหาตน,นีหนอปอยอตือทกขา่าไวด้ากับยอตืปาพูดเนี่ยมือขึ้นหลอดลุยนารีบาชาดากีตืเวเพตาตนีนีน่หลอหนอเพต,ต,ต,ตาตนีนี่หลอกตาเซกโตตเชีตนารีอามานิเซอร์ซฮีนี่เทวดาเพสมือตือขทูข่ด,ทดีบาเพมหาตนีนี่ปอยอดตือซูเวดาก,กับอดิวตืไวเอคีตะกี้กยาเตอรชีตบี เนาะตี้เราไว้ได้ไมีปูเนี่คีเพลร์สหรือก็ยอนสู่ปาพุ่มตาโลสวอนเอตาโลทักเลยนี่เกยไว้ได้สวอตาบลูตาบุกโกคีจะไว้ได้วิตาสุยพามีตาโลบาวิตาสุเนาะบ้านตะบึกโกคีเวเนรามตีอตาเปอร์เกวดาอุลูลไว้ไดาตาดอออ่ยู่อัตวอบ้านดอนชัยหมู่ทิโฮ ตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาเนาะจอจุลาตาดโถกันยวิตาสุจอจุลตาดโยโกอากิโรจิชีเตเว่ตาลอเวนี่มสิโกเวดากันยตืปาูอาตาหูตาเวอลลอนี่เรอาโคตตาดอน,อนี้เตเวนาครอบครัวเลือกระโยชน์สื่ออาเุเวดากับดดสือไวเอเคจักยาเตารอรซีคาลเวดาตา กลัวผ่านคีเพิร์นนี่แต่เวาบ้าตีเวดากันย่อที่พวกก็พวกขีกะโด,วดโวกว่าเดอฮาววอเวดาคีเพืรนนี่อ๋ออืมตาตะไใครนี่รู้หรอวาเดอะเวดาเจอตุกคู่ลากปอเชออเนี่ยเออกว่าวิดีโอคลิปคีค่าหนอเลยกว่าตีคีกะวัาเถออย่าชมือาบัานรากัมิจาครยหรอก นอลุววิดีโอคลิปอโพนี่เดะเควอร์พอร์เทกราเตเวดาเลยคือกอต้าเฮกี้นอเฮกี้ในเดะบ้าวจาเราปิยออักลุภัดลูกกีนี่เดะตอต้อไปดาเปียปลูนออปลุขีในอปลุกาลูญ่อเนะฟีลออทอโคลาติลออทอโกนออติติลเมคลิเตจอกเอตเตบีบานนอชูนอโดอัปนี่เฮลลอนเล่แล้วก็ไปออโดติเมลกว่าเล่ข่าโคเวดาจูบเรานี่นะเออว่ากว่าเครด้าทา love one เนาะคมยอักเลนอากาศตูโคลกะละบาเดประโยอ่ากลุ่มผันดุกีเนาะท่านใคร100ชั่วโมงเมเมราราตราคอนนี่อติลันกาคอนนี่เดปัชร์นิญาวิดีโอซิโกอ่าเวตาร์ไกนี่ปะเวดาอมุปะหานีเตเวดาบลิญโยเนาะเวตาร์ไกนี่ลูกตูลปันเดปุโลโชบาสันกิจเนาะบาเดประโยอักลูกีเดเวดาเออตาร์ไกนี่ตะเลดาพาฟี นอตดเลยไว้กับกลุ่มให้ลูกคลิกๆเพลิดบ้านซีเวด้าตัวพุกิราเน้อเวบลอดนี่นะทางสอนนี่กวยไว้ได้เอ่อตามบ้านหลุบ้านที่เลยอยู่ก็ตะกับปานอยู่ตู้บ้านนี่หรออาตานี่กี่ดีอย่าไปตั้งแต่กลอนนี่ขอเญาะตึกเลยอะเวต่ามาน่ะดิแล้วมูกอต่ามางานๆนอขากะญอตึกนี่บ้านนี่เด้อถ้าเราลางกะต้องนอลูกบัวดำมูกอซกัวมันจะดูแลเอ่อตบิโกคี အဲကာလောဝဲနိဝိတာစုယေကောမိမာဝိတာစုနာတာယောပွဲဝဲဒါတိချာယီလောနောခောမြောနိပေဒိချိတနာရိအမနီတောစီမဟာထနီနိပယောနိလတောလောໂຊဝဒါဂူဘန်ဒောကီလောသောတာဘီကိုခီကီပလေပေနိနိဒေဘာစီဝဒါတယောပိုခီကာ วิบลอนนี่เดอรตาตันนี่เนี่เนาะไปยอดตึกตามางางาหนึ่งเราฆ่าไว้ได้ก็ยอกตึวปาผพวกเพชรตะยากรเนาะกริอัตตาเปิดเนี่หเออาโคจัดดอตาตุบลอยยี่เจวาเดอยู่กตะกบาเนาะตาบานดูบ้านที่มันดูมิจาตะเกตทอดตาโนตมีบ้านนี่หรอวิบลอนนี่เดอกุ้ยกี่ไวได้ลาการเตอร์เจวิดาแล้วตานีตะครนี่เดเลยอย่สึกเนาะเฉพาะกิจราชมนูไม่เหลย เรพนุนอรเลยีแยเม่กองกำลังนเรสวนที่าพาเมรอีเรเลยโยนู่ตะกบมาเนะอัวตวอโควาไดาตอุสาบุบุิจีเบ้ายยูไวดาเม่กับาดูบาชีเตาบ้านดูบาีกับเกลบ่าเผือกตาดโกว่าสวอฟูเลยอยู่กอตะกบาจะมีมีเก่าดราบ้ายยูสิกว่ได้เลยกว่าสูตาสิกเวที่ดาคนหนึ่งบ่ายเผกเลยอยู่กอเนาะตากะสอหนึ่เด้อคุยเราขไวด้า ดูเพนอนนี้เนาะอาโค่ตายตอนนี้เดอเวมไม่ไว้ได้ตัางดีดตัด๊กุัเลเกท้าไว้ได้สัก นอลือมหาทนี่ไม่แม่ลืออเวรา AEC อาเซียนนิวส์นี่ตกด้วยลอเวดาเพมหาทนี่บักด้วยลอเวดาเพอุปปิตกด้วยลอมูฟฟลอมอบเตเวดาตาเกราะปราณีดาอเวควเวดาจิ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 จานีจานีลอเนาะโอเคอเวนี่ดาเมเวดาอ่าตาตายาและเกทเวดาสะนี่ลอดอดิญอนั่วโตปะไปหีฮาลอปะครบราอตุอิธภาลาเวบาฮิมุดาลอชีเวดา အာတ uh, um no, ာဘီတာဘယ်တာလော့ခင်နေနေတာစကတော့ဖာကြီးလီတောဘိုလာပူကီအတူဝတ်တီဖန်မမ်ဘိုဒါရေတိုမာနော်ပဆီဒိုစီဖိုဘတ်တူဝတ်တီဖာကော့ပလူလာအာမူဒါလလောဘောင်းနီမာဝဲလာဂျာဂျန်နန်လာလောလောတူနာစကတန်ဟာလီခင်နေပယောတူတင့်ဖာတူအက်တီဝတီဖာကပလိုဒီဘတ်နီလောကဲနော်အဝေးမီမဒါတာကဆော့လေတဟာညာနီနော်ဘာပရာဒီစီနီယတီစကော့တေချိုင်လောတာဘလူး